เสาร์คนวันเสาร์ในรอบสัปดาห์นี้ไพ่จักรพรรดิราศีเมษขึ้นมาเลย ติดกับไพ่ราหูนะครับ ดาวพลูโตนะครับ ก็จะต้องบอกว่าร้อนร้อนสุดๆ ร้อนเรื่องกระเป๋า ร้อนเรื่องเงินกระเป๋ารั่วนะฮะ มีเรื่องต้องจ่าย แต่บังเอิญว่าจ่ายไปเถอะครับ คุณจ่ายได้นะครับ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ คุณยังมีแหล่งที่คุณจะได้เงินเข้ามานะครับ เป็นสัปดาห์หนึ่งที่ ระวังการลื่นล้ม ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องหัวเข่า แข้ง ข้อเท้านะครับ แล้วก็ไมเกรนนะครับ คงจะเครียดเรื่องการเงินแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันก็พ้นแล้วนะครับ เวลาไพ่แฮงแมนมาเนี่ยจะใช้เวลาไม่นานนะครับ แล้วมันก็จะผ่านไปนะครับ ผมทายว่าคุณแก้ปัญหาได้ เพียงแต่ว่า เรื่องสุขภาพค่อนข้างแก้ยากนิดหนึ่งนะครับ ธุรกิจที่ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจจะประสบสภาวะในช่วงกลางปีนี้นะครับ ขอให้พ้นเดือนสิงหาไปก่อน และคุณก็จะดีขึ้นนะครับ คนวันเสาร์โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับงานรับเหมาก่อสร้าง ธุรกิจเกี่ยวกับ อสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะมีปัญหานะครับ ก็ ลองแก้ไขดูให้พ้นอาทิตย์นี้ไปก่อนก็จะเจอช่องทางที่จะแก้ไขปัญหาได้นะครับ ผ่านไปครับ ดวงชะตาของคุณในรอบสัปดาห์นี้เป็นแนวทางนะครับ